กูเห็นให้ไปโชว์ใหญ่เลย บอยบอยดูนี่ดูนี่ มึงไปถ่ายที่บ้านมึงนู้น นะ ไปถ่ายที่บ้านมึงอะ ถ่ายมาบอกคนไทย บอกคนไทยนะเขาก็ดูดูถูกคนบ้านมึงเยอะแยะ
เนี่ยเห็นไหมบอยเห็นไหมนี่เซเว่นบ้านกูเห็นไหม เนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวพามาดูสิ่งของครับพี่น้องครับ มามีอะไรบ้างนะครับผม มาถ่ายดูแล้วนะครับผมบอย เนี่ย เซเว่น ไป สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับพี่น้อง พบกันที่เมืองปากเซครับน้องเมืองนี้ก็ถือว่า เดินทางพี่น้องมาประเทศลาวนะครับทุกคนนะ จะพามาท่องเที่ยวครับ คือ ไอ้บอยมันท้าผมเนาะว่าบอกว่ามาถ่ายประเทศลาวพี่น้องนะมาถ่ายประเทศลาวให้ดูหน่อยมันบอกว่า นะครับ ไปถ่ายประเทศตัวเองให้ดูนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยมาจัดให้นะครับเนาะ หลังจากที่ผมเนี่ยอยู่โรงแรมพี่น้องครับ เนี่ยโรงแรมจำปาเมืองซัมทุกคนคืนหนึ่งประมาณ เงินกีบประมาณสองแสน สองแสนนิดๆทุกคนประมาณสามร้อย สามร้อยบาทพี่น้องเนี่ยทุกคนถึงเมื่อเช้าครับผมเนาะก็เลยว่าจะออก พามาดูนะครับบรรยากาศเมืองปากเซนะครับพาไอ้บอยมาดูเนาะ นะครับว่าเป็นยังไงมันบอกว่าไปถ่ายบ้านมึงให้ดูมาดูหน่อยมาดูหน่อยนะครับก็เลยไปจัดให้ทุกคนนะ บอกไว้เลยอ่าบอกไว้เลยครับว่าปากเซเนี่ยมีเซเว่นแล้วนะครับทุกคนเนาะประเทศไทยเนี่ยเขาก็มา อ่า ทำธุรกิจนะครับทุกคนเนาะ โอเคครับพี่น้องครับไปมันบอกว่ามาถ่ายประเทศลาวให้ดูผมก็จะจัดให้มันนะครับพี่น้อง จัดให้บอยมันดูนะครับ ว่า อ่ายูทูบเบอร์นะครับเขาก็ นะครับของจริงนะครับทุกคนนะ จะถ่ายให้ดูนะครับไอ้บอยเขมรมันท้านะครับพี่น้อง ไปทุกคน เดินทางกัน ไปพี่น้องครับเดี๋ยวพามาดูนะครับผม เอ๊ ปากเซนะครับบอยบ้านกูเองนี่บอยเนี่ย ฮะ บ้านกูเองบอย บอกไปเลยนะครับ นี่บอยบ้านกูแล้วบอยนะกูก็ถ่ายบ้านกูแล้ว นี่ทุกคน เนี่ยบ้านกูเองบอยบ้านกูเองนะกูมาถ่ายให้ดูแล้วเนี่ย นี่คือเมืองลาวบอย เนี่ยเมืองลาวเมืองลาวมีทุกอย่างแล้วบอยเอ๋ย นี่ทุกคน และไม่เคยจะไปขิงประเทศใดนะครับเมืองลาวก็อยู่ใน จุดของประเทศลาวทุกคนนะ ไม่ได้เปรียบเทียบใส่เหมือนบอยนะครับบอกว่าประเทศตัวเองเจริญนะครับทุกคนแต่เทียบประเทศไทยไม่ได้เนาะทุกคนครับ เนี่ยประเทศลาวนะ พอใจนะครับในสิ่งที่คนลาวมีทุกคน ไปทุกคนครับเดี๋ยวพาบอยเขมรมาดูนะครับ นี่พี่น้องหรือว่าพี่น้องท่านไหนอยากมาเที่ยวนะครับผมก็ตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากทุกคนบอกไปเลยนะครับว่าบรรยากาศดี นี่ครับ บรรยากาศดีมากพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับผมหลายจุดเลย นี่ทุกคน พาไอ้บอยมาดูนะครับเนี่ยถนนบ้านกูนะบอยเนี่ย เนี่ยความเป็นธรรมชาติเห็นไหม บอกแล้วอย่ามาขิง อย่ามาขิงยูทูบเบอร์ลาวนะครับบอยนะ อันนี้ของจริง เดี๋ยวจะพามาดูเซเว่นนะครับ เนี่ยคนลาวเขาพอใจในสินค้าฝั่งไทยนะครับทุกคน เอ๊ทุกคน เมืองปากเซนี่ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับเป็นเมือง อ่าเป็นตำบล เป็นอำเภอทุกคนนะเป็นอำเภอปากเซเนาะ เอ๊ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยรถบ้านกูบอยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรถกระบะเขาก็มีนะครับ เนี่ยเนี่ยสู้เขมรได้ไหมเนี่ยเห็นไหมรถกระบะเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน เนี่ย เออมาขิงใส่ยูทูบเบอร์ลาวนะครับวันนี้จัดให้เลย ผมเดี๋ยวอดมาหลายวันแล้วครับ ไอ้บอยที่มันบอกว่าไปถ่ายบ้านบ้านเมืองเองนู่นมันไป ไปทุกคนเดี๋ยวพามาดูนะครับสินค้าไทย ครับนะครับผมในเซเว่นนะครับนี่นี่เซเว่นมีแล้วครับ บอยมีแล้วนะบอยเนี่ย เอออวดไทยไม่อวดเนาะ มาอวดยูทูบเบอร์ลาวบอยเอ้ย จัดให้เลยครับ เอทุกคน เมืองปากเซนะครับอาจจะไม่เจริญมากนะครับพี่น้องแต่บอกเลยว่าพอใจในสิ่งที่ เรามีนะครับทุกคนเนาะ พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ นี่จะเป็นรถเมล์ รถเมล์ครับพี่น้องครับ นี่เนาะ นี่เซเว่นครับทุกคน เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อ่ะทุกคน เซเว่นเซเว่นพี่น้อง เนี่ยเห็นไหมบอยเห็นไหมนี่เซเว่นบ้านกูเห็นไหม เนี่ยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวพามาดูสิ่งของครับพี่น้องครับ มามีอะไรบ้างนะครับผม มาถ่ายดูแล้วนะครับผมบอย เนี่ย เซเว่น ไป เนี่ยเห็นไหมประเทศไทยเนี่ยเขายัง รักแพงคนลาวเนาะมาเปิดเซเว่นให้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ให้คนลาวสะดวกสบายในการซื้อขายนะครับเพราะว่าเซเว่นนี้ก็ อาหารนะครับทุกอย่างก็มีเยอะนะครับอาหารการกินเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูหลายๆอย่างพี่น้อง มันบอกว่าไปถ่ายลาวให้ดูหน่อยไป มาถ่ายให้ดูนะครับ เอ๊เข้ามาเซเว่นครับพี่น้องครับ เซเว่นอีเลฟเว่น อุ้ยสินค้า เนี่ยขายกันมากครับพี่น้อง ขายกับเซเว่นฝั่งไทยเลยนะครับทุกคน ไปเราไปหาอะไรกินกันนะครับพี่น้องครับ เห็นไหม สินค้าลาว อ่าสินค้าที่อยู่ในประเทศลาวนะครับ ส่วนมากก็เป็นสินค้าไทย พี่น้องนี่ก็ มาม่าปลากระป๋องมีหมดนะครับทุกคนเนี่ย นี่ครับ คืออาหารที่คุ้นเคยนะครับพี่น้อง เนี่ยมาม่านะครับที่ไอ้บอยมันไปเผาทิ้งไปจูดทิ้งนะครับ เนี่ยครับทุกคน มามงมาม่านะครับ ราคาก็อาจจะแพงกว่าฝั่งไทยนิดนึงนะครับทุกคนเพราะว่ามันเป็นสินค้านำเข้าเนาะ นี่ครับ ไอ้บอยท้านะครับวันนี้ผมมาธุระนิดนึงครับ อยู่เมืองปากเซก็เลย จัดมาให้ดูครับ นี่ทุกคน อาหารนี่แบบเหมือนกันนะครับเนี่ย สินค้าไทย อยู่ในประเทศลาวนะครับพี่น้องเอ๋ย เนี่ย เนี่ยบางคนบอก เนี่ยเขมรบางตัวมันบอกว่า สินค้าของไทยขายไม่ออกนะครับแล้วก็มาให้ประเทศลาว <laughs> บอก นี่ครับแบรนด์แบรนด์เนี่ยเป็นของไทยแต่ชื่อเนี่ยเขาใช้สลากภาษาลาว นะครับ เพราะว่ามัน ธุรกิจนะครับทำร่วมกันแล้วเนาะ เปรียบเสมือนให้มันถูกกฎหมายนะครับ นี่ครับทุกคนสลากเป็นภาษาลาวแต่แบรนด์เป็นของไทย นะครับชัดเจน ราคานะครับสิบ สิบพันกีบเนาะ ประมาณ สิบห้าบาทนะครับทุกคน ก็จะแพงกว่าประเทศไทยประมาณห้าบาท นี่มาม่าปลากระป๋องพี่น้อง บอยเขมรไม่เอานะครับไม่ใช้นะ คนลาวเขาใช้จ่ายนะครับทุกคน เนี่ยสินค้าต่างๆ เหมือนกันหมดนะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดนะครับทุกคน สามเณร ซื้ออย่างครับเณร ซื้ออย่างซื้ออย่าง ซื้ออย่าง อ๋อจะไปเฮียนบ่ ไปใส่นี่
มันพูดซะแล้ว
อ๋อไปเห็นอย่างมีเบียกบ่มีงานบ่
ไป ถ่ายรูป
อ๋อไปเรียนอ๋อจะ เอายังเอายังได้ขนมใจให้เอาไหม โอเคไป ไปซื้อมาเลย ซื้อมาเลยได้ขนมใจให้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแป๊บนึง ไป ให้กำลังใจให้ก็ได้ อ่ะพี่พี่เคาน์เตอร์ข้างใน คิดร่วมกันเลยเลยคิดร่วมกันเลย นี่พี่น้อง เจอสามเณรสามเณรซื้อยังไง
ซื้อซี
ซื้อสีบ่อ๋อ นี่ก็สามเณรน้อย <laughs> จักพันเนาะ หกสิบเจ็ดพันกีบ โดยเอา นี่เจอสามเณรโอ้สามเณรสามองค์ ข้างหลังสี่องค์วะนี่โอ้ สามเณร สามเณรสามเณร <laughs> เลย อ่ะสามเณรจับเอาของเจ้า
คนไทยเหรอ
บอกคนลาวคนลาว แต่ว่าเป็นยูทูบเบอร์สิ นี่ทุกคน สามเณรบ้านเรานะครับ โอเคทุกคน โอเคครับทุกคนครับนี่นะครับพี่น้องครับเนาะเซเว่นอยู่ฝั่งลาว เนี่ยครับ พาไอ้บอยมาดูนะครับผม บอกแล้วนะครับอย่าขิงอย่าขิงยูทูบเบอร์ลาวนะเขามาทำ นะครับเขามาจริงนะครับบอยนะ เนี่ย เดี๋ยวโอกาสหน้าไปถ่ายถนนให้ดูครับพี่น้องถนนในปากเซเนาะวันนี้พามาดู เซเว่นลาวนะครับนี่คือสินค้าจากประเทศไทยเนาะและคนลาวไม่แบนนะครับบอย เขาชอบสินค้าฝั่งไทยนะครับเพราะว่า คนลาวกับคนไทยเนี่ยมีการ ซื้อขายกันมานานทุกคนนะ จะให้แบนเหมือนบ้านบอยเนี่ยทำไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนมากคนลาวก็ใช้สินค้าไทยพี่น้องถ้าแบนไปเนี่ย ก็ลำบากพี่น้องครับเนาะ บอกเลยว่าลำบากนะครับเขมรจะแบนก็แบนไปแต่คนลาวนี่เขาใช้เห็นไหมนี่ครับ เขาซื้อมาเยอะนะครับพี่น้องครับ เอาเมื่อกี้ก็เจอสามเณรพี่น้อง <laughs> ก็ซื้อขนมให้คือสามเณรนี่ผมมีความผูกพันเพราะว่าผมก็เคยเป็นนักบวชมาก่อน ก็เลยว่าเข้าใจหัวอกเนาะทุกคนโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ นะครับ จะพามาดูนะครับ หลายๆอย่างครับพี่น้องครับต่อไปก็ฝากติดตามนะครับ อี พี ต่อไปนะครับทุกคนว่าจะพาไปไหนเนาะแต่ผมมาปากเซเนี่ยผม โชคดีนะครับทุกคนเพราะว่าถูกหวยเนาะอันเนี้ยไม่จะไม่ขอบอกว่าถูกเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาไปขึ้นเงินนะถ้าคนซื้อหวยคนไทยเนี่ยมาเที่ยวลาวเนี่ยซื้อหวยถูกหวยไปขึ้นเงินที่ไหนนะครับก็รอติดตามชม อี พี หน้าครับผมพี่น้องครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย